ก่อน
เอาพี่น้องฟัง
โชคดี
สายใหม่เลยพี่น้อง
ฟัง
จังไดก็ปูให้เอาหนักๆเลยบ่ปู
เออ
สำหรับตัว
ตัวนี้
53นี่บ่ปู
อืมอืม
นี่แล้ววะสำหรับ53แล้ววะ
จัดหนักเลยบ่ครับ
อืม
เน้นๆหนักๆพี่น้อง ปล่อยก่อนเลย
แสดงว่าปูก็มั่นใจอยู่ตัวนี้
ถ้าไม่มั่นใจจะไม่พูดเด็ดขาด
งั้นบ่ปู เออใช่
บอกลูกศิษย์ลูกหาเลยดิ
เออครับ
ไปก่อนเลยพี่น้องก่อนดังเด้อหลุดมาแล้ว
บอกแล้ว ตัวเดียว
เนาะ ตัวเดียวเขียนครับผม
ครับผม ส่วน
สกๆมัน
สองตัวล่างก็
ๆครับผม
19 ส่วนสาม ตัวบนก็53จัดหนัก
จัดหนัก
ครับ FC ครับผม
ต้มยาบอกครับ
ครับ จัดหนักเลยนะครับเด้อสำหรับตัวนี้เนาะครับเนาะปู่บอกว่าให้จัดหนักไปเลยครับ FC ครับผม
FC ทุกท่าน
ครับผม
ตามหาจนเจอ
ครับกรารนมัสการครับปู่ครับผม
อืมอืม อืม
ตามหาจน
ตามต่อปู่กลางดงครับ FC ครับ เอามือนี่
ว่าสายใหม่เลยเด้
รับสายจนใหม่
ปัดโทปัดโทปัดโท
โอ
หลวงปู่
้
ถึงสามตัวบ่ปู
บ่แม่นสิได้สร้างศาลาอีหลีบ่
สามจะมันเป็นสามตัว
สาม
โอ้เป็น
ตัวสลับ
เออเออ
ตัวไหนปูตัวไหน
สาม
ตัวอันแปด หก
65
หกหามันเป็นซับกันนะ
โอ
โอ
ครับ
้
ปาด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 
้ มัน 685จังซี่บ่
แม่นล่ะ
เอา
โอ้โธ่
ให้ว่าสามตัวตด
สามตัวโตเลย
งวดที่ผ่านมาสามตัวตดครับ
ปาดโธ่
FC ครับผม
สิบ่ได้สร้างศาลาอีหลีบ่ปู่ซั่น
ศาลาสิบ่แล้วบ่เนาะบาดนี้
เออ
โอ
ยังว่าก็
้
จะขอ บิณฑบาตญาติโยมแล้วผู้เพิ่น
ครับ
มีบุญวาสนานำกันเนาะ
ครับผม
ครับ
เฮ็ดจั่งใดสิมีศาลาอยู่นำเพิ่นยังว่า
อืม
ขอ
มาอยู่
น้ำใจจากพ่อจากแม่ทั้งใกล้ทั้งไกลนั่นละ
ครับผม
อืม
หนีมาอยู่พี่ก็สิได้เฮ็ดศาลาอยู่ตัวเนาะ
ครับ
อืม
โอ้สามตัวเลยปู่ จำตัวโตเลยเนาะ
สามตัวต้น
8
แห่งว่า ผู้
5 6 8
ดังข้ามคืนเลย
ได้ฮอดสองตัวสามตัว
ดังข้ามคืนพี่น้อง
เป็นสาย
ดัง
ใหม่เลย แต่ใจเขามานั่งขาเด็กก็รับสาย10สาย
ว้ายสัวสิได้สัมผัสได้
เออ
<laughs> เอา
ปัดโทษปัดโทษหลวงปู่เขากำลังสิดังเลยพี่น้อง
มาโคกจุดไถ่ายบ่ปู
อืมก็พุ่นละ โค้งสุดท้ายก็สิเป็นวันที่30 3
บอกงวดที่ผ่านมานี่เลขชุดนี้มาโค้งสุดท้ายบ่ปู่
แม่น
โอ้แต่ต่องวดมัน แต่ที่ทีมงานเขามาก็ยังบ่ทันได้ได้เนาะปู่เนาะ
อืม
เป็นเลขทำพิธีบ่ปู่
ก็บ่ได้ทำนี่ ก็บำเพ็ญไปนี่ล่ะ
ครับ
อ๋อ
เป็นรูปเลขผู้มาบอกปู่
แม่น
โอ้ ม กูมาบอก สุดท้ายเลยพี่น้อง ก่อนไว้ออกเลย
เออ
ปัดโทษปัดโทษ
เป็นไดปู่งวดนี่
แต่วันนี้ยังบ่ทันพร้อมปานใดแม่ <coughs> ยังต้องรอไปอีกจักหน่อยก่อน
อ๋อบ่ได้ ไปก่อนจักสองตัวบ่ปู่เพราะให้
ต้องหมด
FC เพิ่นไปซื้อ
โอ้
ลอตเตอรี่ไว้
ครับ
ครับ
ให้เพิ่นไปหาสลากกินแบ่งเนาะ
หาสลากกินแบ่งไว้ลอตเตอรี่ออกมาเนี่ยก็สิได้ไปหาซื้อ
บ้านนิมิตเตปู
ว่าท่านนิมิตมิตรนิมิตเกี่ยวกับพวก
ฮะ
อัน อุปสรรคมาตามมา
อืม
น้ำทะเลท่วมอ้อมนี่เลย
โอ
โอ้โธ่
้
น้ำท่วมเลย
เออท่วมอ้อมนี่เลย
นิมิต
น้ำทะเลไหลมา
นิมิตแล้วถ้าเป็นนิมิตเห็นน้ำทะเลไหลขึ้นมา
เออไหลขึ้นมาท่วมอ้อมนี่เลย
โอ้ ครับผม
อืม
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาเจ้าหน้าที่แม่นยิงเนาะ
เออ
อ่า
ควายตัวหนึ่งบูหัวเข้ามาโตน้ำตามเลยเนอะ
โอ
อ่า
้
อื
อืม
ม
ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็น53หรือเปล่านะ
โอ้
อืม
อ่า
อืมอืม
วันนี้ติดสามพี่น้อง
สามมาพี่น้องสามมา
ถ้ายังไงก็รอติดตามทางช่องก็ได้นะครับ ปู่กำลังจะ
หลุดมาแล้วครับผม
ออกคลิปพอดีครับผม
53ครับ
นะ ก็
เดี๋ยวเขาโชว์มาใหม่
ขออนุญาตก่อนครับผมกำลังออกคลิปอยู่
อ่าพี่น้องเนาะ
ประเดี๋ยว
ครับ
อ่ะ
ปล่อยแล้วเนาะ
ครับผมต่องวด
อืม
นะครับ
จวดจาดฟัดบึ้มเลย
อืม
เอา
เอาไป
เดี๋ยวนี้ปู่กำลังเขียนให้กับมือครับ FC ครับผม
ครับผม
ทั้งมือเขียนแต่ว่าสายนี่ใหม่เลยพี่น้อง
อืม
สายใหม่พี่น้อง
โทษโทษโทษโท
มีแต่คนอยากได้โชค
ษสิได้สั่งซะล่าบัดนี้แล้วพี่น้อง
มีแต่คนอยากได้โชคได้มัน
อืม
แมน
อืม อืม
ก็วันที่30นะโยมนะ
อืม
เออเขาก็จะค่อยพิจารณา
297
อืม
เอาเขียนให้มาแล้วพี่น้อง
อืม
เขียนมาให้แล้วพี่น้อง
ด่วนๆเลยด่วนๆเลย
อืม
นะ สามมากเพิ่นว่า
ครับผมอืม
อืม
สามมากพี่น้อง
อืม
อืม อ้าว
แต่ว่าหลุดมา
453
ครับ
ก็คือ 53
ฮะ
ครับผม
อ่า
หลุดมาแล้ว
เออโชคดีนะ
ครับผม รอติดตามทางช่องนะครับ FC ครับผม นะครับนะจะฝากโทรมาด้วยครับเด้อขออนุญาตทางช่อง ทำจักหน่อยก่อน นะครับเนาะสายปูใหม่เลยครับ FC ครับผม
อืมสายใหม่ครับผมเนาะ
สายใหม่เลยพี่น้อง
บ่มีฮอดเวลาสิได้เว้านำพุ่นแล้วครับ FC ครับผม
อื
แล้ว
ม
มาฟังปูสิเว้าสู่ฟัง
เดี๋ยวค่อย ต่อไปอีกค่อย
ครับ
ว่ากันอีกทีนึงเนาะ
อืม
ปูก็สายใหม่นะครับบ่มีฮอดเวลาสิคุยนำทางทีมงาน
อืมอืม
นะครับเนาะ อย่างว่าผู้หนึง ฟังผู้หนึงขึ้นอยู่พร้อมนั่น จากปูครับ
อืม
FC ครับผม
อ่า
เป็นเหตุ685เป็นเหตุครับ FC ครับผม จนบ่มีเวลา เว้าพุ่นแล้วครับ เอาอย่างว่าเอามาอีกแล้วครับ FC ครับผม
แล้ว
โอ้ อ้าวบ่ว่างเลยครับ FC ผมสายใหม่อีดีแล้วครับ FC ครับผมปูบ่ว่างเลยนะครับเนาะ
เออ สายใหม่เลย
อ่า
ป้าโต
ครับผม เอา
จังว่าซื้อโทรศัพท์ให้ปู่ใหม่
เออ
อ่า
มันสิใหม่
จักหน่อยกับ
เออโชคดีโชคดี
นอก กับ FC ครับผม
พี่น้องเนาะแคปหน้าจอเอาด้วยพี่น้องเด้อ
เอา
FC ได้ซื้อโทรศัพท์ให้
เออ
ครับผม
ปู่ใหม่
เอา ต่องวดปู่ปล่อยมาแล้วครับ FC ครับผม
อ่า
เอาไปพิจารณามึงนะครับเด้อ ทางทีมงาน
อ่ามีโยมเขามา
มาขอต่องวด ครับ FC ครับผม
ลง FC ด้วยไง
เอา สำหรับคลิปนี้ก็สุขมาลำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม
อยู่บ้านไหนอ่ะ โอ้ เรียกไปก่อน
อ่าเอาพี่น้องฟังครับ
อืม โชคดี
สายใหม่เลยพี่น้อง
อ่าฟังให้ดี
จังไดก็ปูให้เอาหนักๆเลยบ่ปู
อืม
เออ
สำหรับตัว
ตัวนี้
53นี่บ่ปู
เออ
อืมอืม
นี่เราอะสำหรับหาสามเราอะ
เน้น
จัดหนักเลยบ่ครับ
อืม
เน้นเน้นหนักหนักๆพี่น้อง ปล่อยก่อนเลย
แสดงว่าปูก็มั่นใจอยู่ตัวนี้
อ่า ถ้าไม่มั่นใจจะไม่พูดเด็ดขาด
แม่นบ่ปู เออใช่
บอกลูกศิษย์ลูกหาเลยดิ
เออครับ
ไปก่อนเลยพี่น้องก่อนดังเด้อหลุดมาแล้ว
บอกแล้ว ตัวเดียว
เนาะ ตัวเดียวเขียนเขียนครับผม
ครับผม
อ่าสกสกมันมัน
ส่วน สองตัวล่างก็
อ่า
19
ครับผม
ส่วนสาม ตัวบนก็53จัดหนัก
อ่า จัดหนัก
ครับ FC ครับผม
จบยาบอกครับ
อืม
ครับ จัดหนักไปเลยครับเด้อสำหรับตัวนี้เนาะครับเนาะปู่บอกว่าให้จัดหนักไปเลยครับ FC ครับผม